ครับวันนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ได้มาลงพื้นที่ในตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ ประสบปัญหานะครับในด้านของประมงนะครับ เรื่องปลาหมอสีคางดำที่ส่งกระทบต่อการประกอบอาชีพนะครับ มาเป็นระยะเวลานาน 3-5 ปีนะครับผมทั้งนี้นะครับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการก็ได้ เชิญหน่วยงานนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมนนะครับ ประมงจังหวัดเกษตรอำเภอ พระสมุทรเจดีย์แล้วก็เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ เข้าร่วมในการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรนะครับ ในเรื่องของปลาหมอสีคางดำครับ
เราแบ่งกำลังเป็นสองชุดเดินไปคนละฝั่งนะครับ ตามนี้จะมีอวนนอนรองพื้นอวนนอนก้นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้คือจุดหน้าประตูน้ำแล้วเดี๋ยวจะให้ท่าน พีเคกับลุงพื้นที่เจ้าของพื้นที่เจ้าของบ่อพาไปนะครับ ว่าเราจะเริ่มจากจุดไหน
ลายยังไม่มีลาย เป็นสีสีอันนี้คางดำอันนี้มาล่าสุดกินทุกอย่าง กินหมอสีเมื่อกี้ด้วย ครับ นี่ครับนี่ นะครับ แล้วก็เขาจะเป็นพวก alien species เหงือกเขาจะมีแบบหนึ่ง ฟันเขาจะ กินสัตว์เหมือนกับฟันเหมือนกับปลาปิรันย่านะครับ นะเห็นไหม ข้างในต้องดูข้างในมันครับ มันจะเป็นคมๆอยู่ ครับ อันนี้กินหมดทุกอย่าง อยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม แล้วก็ปรับสภาพได้ทุกที่ ครับนี่ หมอสีมายันแต่ก่อนตัวนี้ระบาดหนัก พอมีคางดำมาคางดำกินตัวนี้ ตัวนี้เลยไม่เยอะ อันนี้หมอสีมายัน อันนี้กินไม่อร่อยเนื้อเหนียว ครับนี่แต่ก่อนนั้นเป็นปลาสวยงามเลี้ยงอยู่จตุจักรคนเอาไปเลี้ยงมันตัวใหญ่ขี้เกียจเลี้ยงก็เอามาปล่อยน้ำ นี่เป็นปลานำเข้าทั้งหมดจากอเมริกาครับจากอเมริกาใต้นี่พี่นี่นะครับ นี่เห็นไหมสีสวยถ้าอยู่ในตู้กระจกเขาเอาไปใส่แต่ก่อนเคยเห็น10-20 ปีที่แล้วหรือ30 ปีที่แล้วอ่ะ ใช่ครับพอโตขี้เกียจแล้วก็ไปปล่อยทิ้ง ก็เลยเป็นปัญหานี่แหละครับ หมอเทศ ปลาหมอชุมพรอีกแบบหนึ่งครับอันนี้หมอน้ำจืด อันนี้หมอ น้ำก่อยครับนี่น้ำทะเลเนี่ยหมอเทศเนี่ยครับเห็นไหมตัวมันจะสีเหลืองต่างกันเยอะเห็นไหมดูมันก็ต่างกันนะครับ นี่ปลาของไทย
ปลาพื้นบ้าน
ปลาพื้นบ้านเราจะหมดแล้วนี่ไม่มีแล้วตัวนั้นเขามากินหมด
กลายพันธุ์หมดแล้ว
ครับตัวนั้นก็มาผสมพันธุ์กลายหมด
ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีปลาดังกล่าวคือปลาดุกทะเลแล้วก็ ปลากระพง อันนั้นน่าจะเป็นของจริงนะก็ให้ระมัดระวัง
ผมประสานกอรมนด้วยที่รองเสียก็ประสานพลร11แล้วก็หน่วยทหาร หน่วยขึ้นตรงสวัสดีครับ ผมธนทร รุ่งเกียรติธนโชตินะครับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการนะครับเปิดเวทีสัญจรประชุมสัญจรของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการในครั้งนี้นะครับ แล้วได้รับการร้องเรียนนะครับจากเกษตรกรในท้องถิ่นว่าปลาหมอสีคางดำที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งเป็น alien species ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทางนี้เราก็เลยในการกำจัดและจัดการก่อนนะครับ
เป็นตัวการเลยนะครับที่ทำลายระบบนิเวศนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกุ้ง ลูกปลานะครับต่างๆนี่คือแบบว่ากินหมดเลยครับผม
ผมนายกิติพัฒน์ โรจนรัตน์นะครับประมงอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็จากที่การเกิดการระบาดของปลาหมอสีคางดำนะครับ ในหลายๆจังหวัดที่ติดทะเลนะครับตั้งแต่สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็เพชรบุรีมาที่แล้วก็มาถึงสมุทรปราการ โดยเฉพาะอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ซึ่งเราได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรเป็นจำนวนมากว่าตอนนี้ มีการระบาดของปลาหมอสีคางดำซึ่งจะ ส่งผลต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกร ซึ่ง คือวันนี้ เราหลายๆหน่วยงานก็มาบูรณาการร่วมกันในการที่จะกำจัดหรือจะ เป็นการทดลองก่อนครับว่าบ่อนี้ เราจะให้เห็นภาพความจริงว่ามันมีมากขนาดไหนหรือมีปริมาณขนาดไหนครับวันนี้ครับ
เอเลี่ยน
อย่างอื่น
บูรณาการทุกภาคส่วนอำเภอพระสมุทรเจดีย์ร่วมแก้ไขจับปลาหมอสีคางดำ ด้านสสเผยจะนำปัญหานี้นำเสนอปลดกรรมาธิการเพื่อจัดชุดเฉพาะกิจแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
หลังจากที่ทางสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับทหารทำการทดลองจับปลาหมอสีคางดำเพื่อลดจำนวนปลาหมอสีคางดำที่แปลกปลอมเข้าบ่อกุ้งบ่อปลาของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำจนสำเร็จเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาล่าสุดนายบุญเลิศแสงพันธ์สสสมุทรปราการเขต 7 พร้อมด้วยนายขจิตเวชแก้วน้อยนายอำเภอพระสมุทรเจดีย์และภาคีเครือข่ายบูรณาการจับปลาหมอสีคางดำอีกหนึ่งภัยเงียบเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์โดยร่วมลงบ่อขึงตะข่ายดักจับปลาหมอสีคางดำที่กำลังแพร่กระจายทำลายระบบนิเวศของสัตว์น้ำในพื้นที่เกษตรกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์กว่า 35,000 ไร่มานานกว่า 3 ปีทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงกว่า 60% นายบุญเลิศกล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลทุกปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำและลงไปจับปลาด้วยตัวเองพบว่าปลาหมอสีคางดำมีลักษณะคล้ายกับปลาหมอพื้นถิ่น แต่ต่างกันที่สีปลาหมอพื้นถิ่นจะสีเหลืองส่วนปลาหมอคางดำจะมีสีเข้มและคางมีสีดำเบื้องต้นปลาหมอพื้นถิ่นหายไปจำนวนมากเพราะกลายพันธุ์จนเกือบหมดและทำลายระบบนิเวศจุดวางไข่และลูกปลาลูกกุ้งจนผลผลิตตกต่ำโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ลดลงทำให้เกษตรกรในพื้นที่พระสมุทรเจดีย์กว่า 1,700 รายเดือดร้อนอย่างหนักจนต้องร้องเรียนมาให้ช่วยหาทางแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ด้านนายขจิตเวชกล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่มาร่วมแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนทั้งนี้ทางสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดสมุทรปราการได้ลงพื้นที่เตรียมนำปลาหมอคางดำไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพแจกเกษตรกรทั้ง 6 อำเภอต่อไป
ได้ประสานทางสภาเกษตรให้มาร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะก็คือตอนนี้เป็นการตั้งต้นก็คือการเอาปลาขึ้นจาก บ่อของชาวบ้านก่อน แต่ถ้าเกิดการเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว ทางอำเภอก็อยากสะท้อนไปทางท่านสส ให้ คุยในที่ประชุมของกรรมาธิการหรือวิสามัญกรรมาธิการหรืออะไรสภาให้ช่วยผลักดัน เพราะว่า เป็นเชิงนโยบายไปเลย เพราะว่ามันผมพูดในฐานะท่านในอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ไม่ได้พูดในฐานะ อำเภออื่นอำเภออื่นในจังหวัดอื่นก็มีปัญหาคล้ายเคียงกัน เพราะว่ามัน มาตามน้ำทะเล มันก็มีปัญหาเยอะ ถ้าแก้แค่จังหวัด อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการอย่างเดียว ปัญหาก็ยังไม่จบสิ้นมันก็จะคล้ายๆกับน้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆ จริง ๆ มันต้องแก้เป็นภาพรวมของพื้นที่มีปัญหาในริมฝั่งชายทะเล ตอนนี้น่าจะไปถึง ไปบางบ่อก็ เพชรบุรีไปบางบ่อละถ้าเกิดตอนนี้คือที่กลัวจริงๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลัวว่าปลาหมอสีคางดำมันจะทวนน้ำจืดขึ้นไป และทีนี้พอขึ้นน้ำจืดขึ้นไปเนี่ย นอกจากดินพื้นที่ริมชายฝั่งแล้ว มันจะเป็นพื้นที่ที่ประมงที่แค่พวกแม่น้ำน้ำจืดเข้าไปอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งโดยศักยภาพของอำเภอหรือจังหวัดตัวเนี้ยมันก็ต้องพึ่งการผลักดันเป็นนโยบาย
ครับเป็นปัญหาใหญ่เลยครับปัญหานี้ก็เกิดมาเป็นระยะพอสมควรแล้วผมเชื่อว่าหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่รัฐบาลชุดเก่า ก็มีการตั้ง คณะกรรมการอนุกรรมการขึ้นมาแล้วก็มีการดำเนินงานแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยในส่วนนี้เขาก็ให้กำจัดเสร็จสิ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยในส่วนของพรรคก้าวไกลก็กำลังจะผลักดันในส่วนของตั้งกรรมการวิสามัญนะครับเพราะว่าวิสามัญเนี่ยมันคือการทำงานร่วมเพราะปัญหาเนี่ยมันระดับชาติจริงๆและอย่างหนึ่งเกษตรกรที่เดือดร้อนยังไม่มีการเยียวยาในส่วนของเรื่องนี้แล้วก็มีข้อบังคับข้อกฎหมายต่างๆอย่างเช่นการเอาไปแปรรูปก็ยังผิดกฎหมายอยู่อันนี้เราก็อาจจะต้องไปแก้เป็นวาระเร่งด่วนด้วยเพราะว่ามันจะได้ในการกำจัดอาจจะได้สะดวกกว่านี้ครับ
ขอ ในการทำในครั้งนี้ขอเป็นบทสะท้อนที่ชัดเจนนะครับ ไปถึงผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องในรับเรื่องความเดือดร้อนของเกษตรกรในครั้งนี้นะครับ ว่า ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์เนี่ยรวมผมไม่กล่าวถึงจังหวัดอื่นนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยตอนนี้เกษตรกรด้านประมงได้รับความเดือดร้อนนะครับได้รับความเสียหายจากปลาหมอสีคางดำในครั้งนี้ครับก็อยากสะท้อนผู้มีอำนาจแล้วก็ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับในครั้งนี้นะครับช่วยเล็งเห็นนะครับความเดือดร้อนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับภาคประมงในครั้งนี้ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายบุญเลิศแสงพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต7จังหวัดสมุทรปราการพรรคก้าวไกล วิกฤตระบาดของปลาหมอสีคางดำในอำเภอพระสมุทรเจดีย์อำเภอบางพลีอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการท่านประธานครับปัญหานี้คือปัญหาใหญ่ของเกษตรกร คนทำวังเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาอย่างมากครับปลาหมอสีคางดำหรือปลาเอเลี่ยนเป็นอันตรายกับสัตว์น้ำสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ จากข้อมูลทางของสภาเกษตรจังหวัดสมุทรปราการมีเกษตรกรทำวังที่ได้รับความเดือดร้อนมากกว่า 54,000 รายลงกุ้งลงปลาลงหอยเป็นแสนวิทย์วังมาได้ปลาหมอสีคางดำแทนครับโดยไม่มี เงินช่วยเหลือเยียวยาและยังไม่มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาใดๆจากรัฐบาลอย่างจริงจังขอให้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่แก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน